สวัสดีครับผม มาครับวันนี้อยู่กับ 8210 สีม่วงนะครับผม คันเก่าคันเดิมเพิ่มเติมคือหางห้านะครับผม หางหาบ่แม่นหางพรวนนะครับผม เป็นหางบุกเบิกนะครับ <coughs> นี่ครับโอ้ย <coughs> มาครับวันนี้ผู้ใดบ่เคยเห็น รถไถ 8210 สีม่วงคันนี้ไถหางบุกเบิกหางหานะครับมามึงครับผม โอ้ยสุดยอดอีหลีครับ หางบุกเบิกหางห้า ใบ28 นิ้วนะครับผม โอ้ บอกเลยครับ ว่า โหดสุดๆนะครับ อันนี้โมเมนต์ดินทรายนะครับผมอันนี้เป็นดินเหนียวดินดากนะครับนี่ วันนี้เอาหางบุกเบิกหางห้า มาสู้กับดินเหนียวดินดาก จะเป็นยังไงครับวันนี้มาดู <coughs> โอ้ขอตรวจขออภัยนะครับไอ้บ่สำบายจังหน่อย หรือ ไถบ่เข่า ไถบ่เข่าครับ ดินเหนียวธรรมดา <coughs> แต่คนอยู่ในพื้นที่ดินเหนียวสิรู้นะครับว่า หางบุกเบิกนี่มันไถบ่เข่านะครับไถได้ซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นงานไถครับผมงานไถ มาไถให้หน้านี่ครับติดภูเขา ติดภูเขาเลย วันนี้ก็เลยสิมาถ่าย ให้พี่น้อง FC มึงนะครับผม ว่าหางบุกเบิกหางหากับ รถ8210นี่มันสิ สุดซ้ำไหนนะครับผม <laughs> ผมก็บ่เคยเห็นด้วยกันนะครับไถดินเหนียวนี่ เคยเห็นแต่ไถดินทรายครับไถดินทรายนี่สุดผานแน่นอนนะครับผม ฮะมาชมมาชมเฮา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ถือว่าเข่าได้การอยู่นะครับ <laughs> โอ้ยาวแห้งอีหลีครับหางหา โอ้ยโพดโพดโพด ยาวหักยาวเนี่ย น้องเอ้ยหางหา หางหาว่าเป็นหางพวนนี่หางบุกเบิกคุณน่ะ ใบ28นิ้วนะครับผม โอ้ยรถใหญ่ๆนี่ มันต้องใส่พานรุ่นพี่แล้วนะครับมันยังขัก เอามาถ่ายอีกมุมหนึ่งเอา นี่ครับเพิ่นไถหางพ่วงไปนะหางพ่วงก็เป็นหางหาครับ ดินเป็นเปียงเป็นเปียงนะครับดินเหนียว นี่ครับเพิ่นเกี่ยวเข่าออก โอ้ย โอ้ก็ถือว่าเขาเลิกอยู่นะครับ <laughs> หาผาน หางบุกเบิกหาผาน เคยเห็นแต่หางซีนะครับ เคยเห็นแต่หางซี ยาวเป็นยาวเลยอ่ะ สุดจัด แปลงนี่ก็จะเป็น แปลงน้อยนะครับผมงานถอย พอดีผมมาฮอดผมก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันสักก่อนเนาะ เดี๋ยวจังไปมึงกันคักๆแปลงง่ายๆ โอ้ไทยหางหาว่านวลหุบเลยว่ะ ขนาดหางหาหางพวนยังเป็นเปียงเป็นเปียงสิอยู่ อันนี้หางหาผู้เบิก ดินเหนียวเหนียวจังสิโอ้ย ไผบ่เข่าแล้วครับหลาย บอกครับยังเปียกๆอยู่ แต่ว่าถ้าตีประท่านนี่ก็แห้งคือเก่านะครับเนี่ย แต่ว่าใครดอกเสียโก้เพิ่นมี ลอตเตอรี่ปั่นนะครับผม คลิปนี้เฮากับว่ามึงกันชิวๆครับผม โอ้ เขาเลิกจุดตัวละ ใบ28นิ้วนะครับนี่ มันเป็นใบ26เด้ โอ้ยไม่แห้งคักแท้รถอันนี้ เนี่ยครับรถใหญ่ๆส่วนมากหางมันจะอืดนะครับ เพราะว่ามันหนัก มันเป็นระบบปั๊มใหญ่มันก็เลยอยากอืดแน่ แต่ถามว่าที่แปลงซ้ำนี่นะถ้ามาไถหางไถรับจ้างนี่ เขาเจ้าสิมาบ่เขาเจ้าบ่มานะครับ <laughs> เพราะว่ารถมันใหญ่เนาะ มันสิอุ้ยอ้ายจักหน่อยอันนี้มันมาไถของเจ้าของครับผม บ่ไถก็บ่ได้ <laughs> อ่ะ จวดจวดเฮา อยู่ด้วยกันยาวๆกับ8210กันเลยนะครับผมคลิปนี้ เออม่วนดินดีขนาดครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าโค้งหางอีหยังนะครับผม อันนี้โค้งหางนี่บ่รู้เลยนะครับ ว่าเป็นของหยัง ของค่ายใดบ่รู้เลย รู้แต่ว่ามาไทยอย่างเดียวนี่ <laughs> บ่ได้สอบถามเจ้าของรถนะครับ ว่าหางยี่ห้อหยัง น่าจะเป็นหางแต่งหรือเปล่า <laughs> บ่แม่นดอกเนาะ ทีมที่มีบ่ครับแบบนี้ บ่แน่ใจนะครับ โอ้ย คลิปนี้อาจจะสั้นๆแน่นะครับขอโทษขออภัยนะผมลืมเอาไม้กันสั้นมา โอ้มาถ่ายคลิปจังได้ลืมหอดอุปกรณ์ การถ่ายคลิป ฟ้าวหลายครับมาเศร้านี่ ถึงต่อบ่เสีย โอ้ยมีต่ออยู่ตัวนี้ โอ้ยพี่เล็กพี่โลกแท้หางไหม <laughs> สุดยอดมากครับพี่น้อง หางไหม ถึกต่ออีหลีเด้นี่ ต่อ นี่ครับรถใหญ่ต้องเจอกับหางใหญ่ๆจังซี่นะครับ โอ้ใบพานกันใหญ่คักใหญ่เนี่ย28 นิ้ว แต่มีหอด30 นิ้วก็จะใส่30 นิ้วบ่ได้นี่เนาะผมว่านี่ เสียโก้ไหม มาไปแล้ว ดินเหนียว8210เทอร์โบ125แรงม้า กับหางบุกเบิก5 จาน ไป28 นิ้วนะผม โอ้ยสุดจัดในย่านนี้แล้วครับคันนี้ รถแรงมันต้องอย่างนี้ รถใหญ่ๆส่วนมากหางมันจะอืดๆนะครับเวลายก ตระกูลฟอร์ดนะมันเป็นนิวฮอลแลนด์นะ นิวฮอลแลนด์มันเป็นระบบใหม่แล้วครับมันเร็วอยู่หรอกครับปั๊มมัน ตระกูลฟอร์ดนี่หางซ่าไปครับทุกคันนะครับ ช้าๆแต่ไปเรื่อยๆว่าซั่น ซ่าก็ดีนะครับเวลาเลี้ยงหางมันยังไง เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ